Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ตอนนี้คุณหมอหนุ่ยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะคะในช่วงเวลาของ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะก็อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะโทรมาพูดคุยกันได้หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่และเจ็ดห้าแนวเนื้อเปิดไปเมื่อสักครู่นี้ request จากคุณหมอเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอขา
สวัสดีค่ะคุณเล็กสวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะบางท่านอาจจะไม่อยู่บ้านก็ได้อาจจะอยู่ในรถ
อืมใช่ใช่
อืมอืม ก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
อืมค่ะ
คิดถึงจังเลยโดยเฉพาะอากาศหนาวๆแบบนี้เนี่ย ชวนให้เหงาๆนะ
อืมจริงๆแล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกลายเป็นว่าถูกใจคุณหมอครึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
<laughs> คุณหมออยากฟังเพลงหนาวเนื้อ
ค่ะหนาวเนื้อ
นะคะในในเวอร์ชัน original เลยก็คือของ The Impossible
ค่ะคุณเศรษฐาร้อง
นะคะ อืม ค่ะก็
ชอบมากเลยค่ะช่วงนั้นเกิดเพลงชุดนั้นนี่ของคุณเศรษฐานี่จะร้องได้เพราะมากนะคะ
อืม
แต่ว่าชุดนี้เวอร์ชันนี้ก็โอเคนะคะ
อืม
ฟังดูก็ลื่นหูดีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ ฟังดูแล้วก็หนาวหนาวดีเหมือนกันเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าหนาวมาได้สักสองสามวันนี้แล้วล่ะแล้วก็มีวี่แววว่าจะหนาวต่อไปเรื่อยๆแล้วก็คงจะหนาวข้ามปีไปเลยนะคะทีนี้ก็ก็เลยอยากจะคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องว่าหนาวๆเนี่ย
อืม อืม
อืมเราคงจะไปเที่ยวกันเยอะใช่ไหมคะคุณเล็กจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าคะ
ใช่ ค่ะ อืมไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ต้องทำงานใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
อืมเอ๊ะเราจะเอาเวลาที่ไหนไปใช้เงินนะเนี่ย
เนี่ยไม่เป็นไรค่ะให้มันล้มทับเอาไว้ถมที่
<laughs> เออไม่เป็นไรขอให้รวยจนงงกันละกันนะคะ
<laughs> อืมค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยปีใหม่เนี่ย โหตั้งแต่คริสต์มาสมาเนี่ยคุณเล็กทานทุกวันเลยอะ
อืม ใช่
คือเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นก็ชวนเลี้ยงคริสต์มาส
อืม
เดี๋ยวกรรมการขององค์กรนี้ก็เชิญมาฉลองปีใหม่
อืม
เดี๋ยวเพื่อนก็ชวนไปนู่นชวนมานี่
อืม
รู้สึกว่ารับประทานกันทุกวันเลยอะคุณเล็ก
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะคะถ้าหากว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทานอะไรเนี่ยมันก็ไม่สำคัญเท่ากับเราทานกับใคร
อืม
อ่ะ
อ่ะมาลึกซึ้งอีกแล้ว <laughs> มาลึกซึ้งอีกแล้ว
ทีนี้แต่บังเอิญเพื่อนเยอะนะแล้วเวลาไปออกไปไหนกับเพื่อนเนี่ยนะก็เขาก็มีอะไรมาทานกันใช่ไหมคะ
อืม
เราก็คือเขาอยู่กับเพื่อนแล้วเนี่ยมันสติแตกตะบะแตก <laughs> คือมีอะไรเนี่ยเอ่อไม่กลัวตายเลยนะคะ
อืม
เอ่อเพื่อนบางคนเขาบอกว่า นี่ไหนๆเนี่ยนะจะอ้วนแล้วก็ขอให้มันคุ้มหน่อย
อืม
ก็ถามบอกว่าหมายความว่าไงคะที่ว่าไหนๆจะอ้วนแล้วก็ให้มันคุ้มหน่อย
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าไหนๆจะกินให้มันอ้วนแล้วของที่กินเข้าไปมันควรจะต้องอร่อย
อืม
คือถ้าไม่อร่อยก็อย่าไปทู่ซี้กินมัน
ใช่
ให้มันอ้วนเปล่าๆอะไรแบบนั้นนะคะแต่จริงๆมาลุยว่าก็ไม่จำเป็นต้อง
ใช่ ค่ะ
ทู่ซีกินนะนะคะถึงถึงของอร่อยก็ก็อย่าได้กินแบบไม่บรรยะบรรยังก็ต้องลดลดลงบ้างนะคะคืออาจจะชิมนู่นชิมนี่ใช้วิธีพูดคุย
อือฮึ อืม
กับเพื่อนฝูงจะดีกว่าเพราะรู้สึกความสุขของเราเนี่ยคงจะได้อยู่ของคนในวัยนี้เนาะเหมือนกับวัยหมอหนุ่ยเนี่ยก็คงจะได้อยู่กับคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็หรือว่ารุ่นเด็กๆกว่าก็ได้หมอหนุ่ยก็เป็นคนชอบอยู่กับเด็กรุ่นเด็กๆเพราะจะทำให้เราเด็กลง
อืม อืม <laughs> ใครจะไปรู้นะวันนี้คุณหมอหนุ่ยยังใช้ปากการูปหมีอยู่เลยเนี่ย <laughs> เป็นตัวตุ๊กตาหมีแล้วก็เป็นปากกาด้วยนะคะโอ้โห หายาก
คือก็อยู่กับวัยรุ่นก็อย่างนี้แหละค่ะคือเราก็ต้องทำตัวให้เป็นวัยรุ่นแต่ของเรามันวัยรุ่นแรกแย้มฝาโลงอะนะ
อืม ยังอยู่อีกไกลนะคะ อีกไกลมากเลยทีเดียว
ค่ะ
เอาเป็นว่าเอาใกล้ๆนี้ดีกว่า
อืม
ในช่วงของเทศกาลปีใหม่แบบนี้เนี่ยนะคะ วันนี้เราก็ยังคงมีเรื่องดีๆ ที่มาเล่าสู่กันฟังมาฝากกันด้วย หรือว่าใครที่มีปัญหาอะไรอยากที่จะเรียนปรึกษาคุณหมอก็ ศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า สาม เจ็ด สาม เจ็ด สี่ และ เจ็ด ห้า เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะคะ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเทศกาลปีใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็นอกเหนือจากการที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆนะคะ คุณหมอก็อาจจะมีที่ไปทะเลบ้าง ไปภูเขาบ้างอากาศเย็นแบบนี้เราก็จะต้องระมัดระวังด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะคืออากาศอืม
แล้วก็ ค่ะ ร่วมด้วยก็คือเรื่องของการจัดปาร์ตี้ในช่วงของเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้นะคะ
ค่ะ
จะต้องระมัดระวังอะไรกันยังไงบ้าง
เอ่อช่วงนี้คนก็คงจะไปเที่ยวทะเลหรือไม่ก็เที่ยวทางเหนือเนี่ยซะเยอะเพราะว่าทางเหนือนี่อากาศก็ยิ่งหนาวใช่ไหมอาจจะขึ้นไปบนภูเขาภูเขาอะไรอะไรเงี้ยก็ต้องระวังเรื่องความอบอุ่นของร่างกายด้วย
อืม อืม อืม
เพราะว่าอากาศนี่มันบางทีไม่แน่ไม่นอนบางทีเราก็นึกว่าเอ๊ะมันไม่เห็นจะหนาวสักเท่าไหร่เลยนะ
ค่ะ
เอออยู่กรุงเทพมันก็ไม่หนาวเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าหากเราได้ออกต่างจังหวัดไปหรือโดยเฉพาะถ้าขึ้นบนดอยไปทางเหนือหรือว่าอะไรนี่มันจะหนาวมากเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ก็ขอให้ระวังเรื่องความอบอุ่นมันเสื้อผ้านี่เอาไปให้พอนะคะ
อืม
จะเอาถุงมือถุงเท้าอะไรไปด้วยก็ได้หมวกเหมือกอะไรก็ดีนะคะเพราะศีรษะของคนเรานี่ถ้าหากว่าเจอความเย็นมากๆก็มีโอกาสป่วยได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเสื้อผ้าห่มซะดีแต่แต่หัวนี่ไม่ไม่มีอะไรปกคลุมเลยโดยเฉพาะคนที่มีเส้นผมที่เบาบางนิดนึงอะไรเงี้ยควรจะต้องมีหมวกปกคลุมไว้ให้หน่อยผ้าพันคอนี่ก็จำเป็นนะคะแล้วก็เอ่อเวลาทานอาหารอะไรก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการรับประทานด้วยนะคะเพราะว่าช่วงปีใหม่นี้ก็คนทานรับประทานกันเยอะคนทำอาหารก็ทำกันเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยถูกสุขอนามัยเท่าไหร่เพราะว่ารีบๆทำเร่งๆทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
เพราะนั้นก็ต้องระวังนะคะทานอาหารแต่ละอย่างโดยเฉพาะพวกผักสดหรือว่าอะไรอย่างนี้ให้ระวังเรื่องพยงพยาธิอะไรด้วยนะคะเพราะว่าผักสดที่ปกติหมอหนุ่ยเนี่ยเวลาจะทานมักจะทานที่บ้านคือผักสดที่ผักนี่มันต้องแช่เลยแช่ทั้งวันเลยอะไรเงี้ยอาจจะแช่ด้วยเกลือหรือว่าแช่ด้วย เอ่อส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หมอหนุ่ยจะใช้เกลือเกลือเม็ดเนี่ยนะคะแช่ทั้งวันเลยล่ะค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะถึงจะมาทานแต่ว่าสลัดที่อยู่ข้างนอกโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยชอบทานอะไรส้มตำใช่ไหม
ใช่
ส้มตำลาบน้ำตกอะไรแบบนี้ของเห็นยอดฮิตเลยเนี่ยนะก็จะมีพวกผักสดอะไร เคียงมาด้วยเนี่ยนะคะก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะว่า เจ้าร้านเนี่ยเขาล้างสะอาดหรือเปล่าบางทีเขาก็แค่จุ่มๆน้ำมาให้เราทานอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะต้องเจอเชื้อโรคเจอพยาธิเจออะไรนะคะก็ต้องเ,
อืม อืม
เพิ่มความระมัดระวังในการทานผักสดด้วยจริงๆแล้วทานผักต้มหรือว่าทานผักลวกหรือว่าทานผักที่ สุกแล้วเนี่ยหมอว่าจะปลอดภัยกว่า
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่ไปทะเลก็อาหารทะเลก็ขอให้ระวังด้วยนะคะ
ค่ะอาหารปิ้งย่างอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
คือทีนี้ก็ เรื่องอาหารการกินนี่ก็คือช่วงนี้จะช่วงปีใหม่นี้จำได้ว่าลูกชายที่เขาเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางเดินอาหารเขาก็บอกว่า ช่วงปีใหม่เนี่ยมักจะ มาด้วยเรื่องท้องเสียกันเยอะ
อื
<laughs> ปวดท้องท้องเสียเพราะว่ารับประทานกันแบบว่าไม่บรรยะบรรยังกันงั้นแล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์คุณหมอก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะอยู่ในงานปาร์ตี้เลี้ยงฉลองกันนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะเพราะแอลกอฮอล์เนี่ยทานเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าทานเกิดนิดๆหน่อยๆก็คงไม่เป็นอะไรทำให้เรารู้สึกคึกคักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าทานมากเกินไปเนี่ยก็มีโอกาส ที่เราจะต้องเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันซึ่งทุกปีทุกปีเนี่ยในช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ยโอ้โหจะมี
อืม
การเสียชีวิตเนี่ยเป็นร้อยๆคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าเสียดายว่าไม่น่าจะเอาชีวิตมาทิ้งก่อนวัยอันควรเลยนะคะ
อืมค่ะ
นั้นก็ขอให้ระวังเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นิดนึง
อืม
จริงๆแล้วเรามีพวกน้ำผลไม้หรืออะไรนะดื่มอย่างนั้นดีกว่านะคะ
ดีกับสุขภาพด้วย
ค่ะ แทนที่จะดื่มไวน์ก็เอาน้ำองุ่นมาทานแทนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
นะคะ
ค่ะก็อยู่ที่วิธีคิดด้วย
เออเมื่อกี้คุณเล็กพูดถึงมะเร็ง เราเคยค้างเรื่องมะเร็งไว้นะยังพูดไม่จบสักทีหนึ่งเลย
อ้าว <laughs> นึกว่าจบแล้ว
อืมไม่ไม่เราจะกำลังคือคืออย่างงี้ ที่พูดเพราะว่ามันเรื่องมันเยอะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหมอหนุ่ยจะยุ่งมากเลย
อืม
ยุ่งอะยุ่งกับใครรู้ไหมยุ่งกับคนข้างเคียงนี่แหละคือสามีเนี่ยค่ะคือคือเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกันถึงเรื่องลูกชายของสามีที่
อ๋อค่ะ
ที่ปวดท้องอยู่ๆก็ทานอาหารแล้วก็ปวดท้องกระทันหันแล้วก็พบว่าเป็นนิ่วในนิ่วในไตซึ่งมันหลุดลงมาที่ตรงท่อน้ำดีเอ้ยท่ออ่าท่อปัสสาวะใช่ไหมคะแล้วมันก็ไม่หลุดลงมาในกระเพาะปัสสาวะคือถ้ามันหลุดต่อลงมาถึงกระเพาะปัสสาวะมันก็จะปัสสาวะออกมาเองแต่นี่มันไม่หลุดมันอยู่ที่ท่อก็ค้างอยู่ไงก็มีอาการปวดแบบโอ้โหปวดสาหัสสากันในสุดก็เลยต้องส่องกล้องเพื่อจะเอาเอ่อไปดึงเอาเม็ดนิ่วออกมาก็หายเป็นปลิดทิ้งวันรุ่งขึ้นก็ไปช้อปปิ้งต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืมอืม อืม
ก็หลังจากที่เอ่อลูกพอลูกชายตัวดีนี่ก็หายหายจากอาการกลับบ้านกลับช่องไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ตัวพ่อคือตัวแฟนของหมอหนุ่ยเนี่ยนะคะ มีว่าแกไปออกกำลังกายค่ะ คือเขาจะเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วเขาก็ออกกำลังกายของเขาอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะอยู่ๆเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังเมื่อสักอาทิตย์ก่อนหน้าอาทิตย์นึงเนี่ยเขาเคยมาบ่นให้ฟังเหมือนกันว่าเนี่ย
อืม
เอ่อไม่รู้เป็นยังไงเวลาปัสสาวะทุกทีเนี่ยปัสสาวะเขาจะมีสีเข้ม คือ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 แฟนหมอหนุ่ยเนี่ยเขาไม่ใช่คนไทยไงคะเพราะนั้นเขาจะใช้ภาษาอังกฤษว่า
อืม
dark urine ใช่ไหมฮะ dark dark urine ก็
อืม
เอ่อเราก็แปลเป็นไทยว่าสีเข้มนะคะคือ dark นี่จริงๆแปลว่าสีดำอะแต่ว่าไอ้ปัสสาวะสีดำนี่มันคงไม่ใช่อะนะมันคงจะแปลว่าสีเข้มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็บอกเราเราก็ไม่สนใจอะนะเราก็เราก็บอกว่าเอ่อแต่เขาบอกว่าพอหลังจากออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเขามาปัสสาวะนี่พบว่าปัสสาวะนี่มันสีเข้มสี dark urine แต่พอเขาทานน้ำไปเยอะๆเนี่ยปัสสาวะครั้งต่อๆมาก็ปกติ ก็เหลืองปกติ
อืม
เราก็เลยไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหมคะ ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ผ่านมาได้อีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเธอก็บ่นอีกอะค่ะเธอไปออกกำลังกายเธอบอกไม่รู้เป็นยังไงอะออกกำลังกายทุกทีนะปัสสาวะสีเข้มทุกทีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นบ่นเป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะเราจะทำเป็นไม่สนใจไม่รู้ไม่ชี้อะไรก็ดูจะใจร้ายไปหน่อยใจดำไปหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยบอกเขาบอกว่ามันเข้มยังไงอะมันเข้มแบบเราก็นึกว่าปัสสาวะสีเข้มเนี่ยอาจจะเป็นเพราะตอนช่วงออกกำลังกายอาจจะมีเหงื่อออกหรือมีอะไรทำให้สูญเสียน้ำก็เลยทำให้ปัสสาวะมันเลยเข้มขึ้นเพราะว่ามันมันมีการเสียน้ำระเหยไปเยอะปัสสาวะมันเลยข้นพอข้นแล้วมันก็จะสีเข้มขึ้นได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็ แต่เห็นบ่นมาสองครั้งแล้วเราก็เลยบอกว่าอ่ะ งั้นช่วยปัสสาวะมาให้ดูหน่อยสิเราอยากรู้เหมือนกันนะว่าเข้มเนี่ยมันเข้มยังไงปรากฏก็เอาเอาขวดขวดแก้วไปให้เขาแล้วบอกอ่ะฉี่ใส่มาให้เราดูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เข้าห้องน้ำไปฉี่มาให้ดูปรากฏว่าออกมาเนี่ยเป็นสีเลือดเลยคุณเล็ก สีแดงแอเลย
อืม
เราก็
สีสีแดง
สีแดงเป็นแบบสีเลือดเลยอ่ะคือปัสสาวะปนเลือดออกมาเลยอ่ะนะ เราเห็นแล้วก็ช็อกเลย <laughs> ตื่นเต้นตกใจบอกเฮ้ย
อืม
แล้วก็นึกนึก guilty ขึ้นมาว่าเอ๊ะเราไม่ได้สนใจมาก่อนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วถามบอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นสีอย่างนี้หรือเปล่าเขาบอกไม่นะอาทิตย์ที่แล้วมันออกสีน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
อาจจะเป็นคล้ายๆถ้างั้นสีน้ำตาลน้ำตาลอาจจะเป็นเลือดเก่าๆใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกแต่คราวนี้เลือดมันสดมากเลยนะมันสีแดงแอเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ อืมอืม
ตกใจก็เลยคืนนั้นก็ปาพาไปโรงพยาบาลอีก
อืม
ลูกชายก็เป็นคนพาไปแล้วก็แล้วก็เอาปัสสาวะนั้นไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเลยว่ามันเป็นเลือดจริงๆหรือเปล่าก็พบว่ามันเป็นเลือดจริงๆเลือดจริงๆก็จะทำยังไงดีก็ไปกลางคืนแล้วก็ไม่มีหมอทางด้านทางเดินปัสสาวะอยู่
ค่ะ อ่า อืม
นอกจากจะต้องรอวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
ในที่สุดก็เอ่อเอ่อเอ่อวันรุ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ก็ไปเจอคุณหมอตอนเช้า
อืม
คุณหมอเขาก็บอกว่า โอ้อายุขนาดนี้หกสิบกว่าเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็มีเลือดออกทางกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะคะ
อืม
เราต้องคงจะต้องสงสัยพวกมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ
อืม
ไว้หน่อยหรือมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อเราก็บอกเป็นไปได้ไหมว่าเขาเคยมีนิ่วอยู่ในไตอยู่เม็ดนึง ประมาณ เคยตรวจพบจากการอุลตราซาวด์หลังจากที่ตรวจประจำปีทุกปีเนี่ยเขาเคยมีนิ่วอยู่ในไตเนี่ยเม็ดนึงประมาณห้ามิลเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้ามิลเม็ดเล็กๆเนี่ยอยู่เม็ดนึงที่ไตเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เลือดออก
อืม
เขาก็บอกว่าหมอเขาบอกว่าก็เป็นไปได้แต่ว่ามันน้อยมากโอกาสที่จะเป็นเนี่ยน้อยมากเพราะว่านิ่วมันเม็ดค่อนข้างเล็ก
ค่ะ
นะคะมันไม่น่าจะทำให้เกิดได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะเช็คดูโอ้โหวันนั้นสองตายายก็กลับบ้านมาด้วยอารมณ์ แบบหงุดหงิดแบบไม่ <laughs> แบบแบบหดหูต้องบอกหดหูเพราะว่ากลัวสิใครไม่กลัวล่ะหมอบอกสงสัยเป็นมะเร็งอ่ะใครไม่กลัวบ้างใช่ไหมคะ
อืมอืม
เราก็เลยอ่ะหมอก็เลยสั่งทำ ซี ที สแกนหรือคอมพิวเตอร์
ค่ะ
คือคือมีการฉีดสีมีการฉีดสีเข้าไปทางเส้นเลือดเราเนี่ยให้สีมันไปเอ่อออกที่ไตแล้วมันก็จะสีนี่มันก็จะไปเคลือบทั้งไตทั้งท่อปัสสาวะทั้งกระเพาะทั้งอะไรๆตรงบริเวณนั้นโดยเฉพาะเอ่อแล้วมันก็จะเอ่อเอ็กซเรย์ออกมาเป็นชั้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 นมาเลยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นความละเอียดถ้าเกิดมีเนื้องอกที่ตรงไหนก็จะเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ปรากฏผลทำ ซี ที สแกนออกมาก็ก็ก็จะเห็นเม็ดเม็ดเม็ดนิ่วอันนั้นแหละอันเดิมเนี่ยที่มีอยู่ประมาณห้ามิลอยู่ที่ไตข้างซ้ายเนี่ยนะคะ ส่วนอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะหรือว่าต่อมลูกหมากอะไรๆเขาก็บอกว่าปกติดีไม่เป็นอะไรไม่มีไม่มีไม่มีไม่เห็นเนื้องงเนื้องอกไม่เห็นอะไรอะไรต่อมีอะไร
อืม
ก็เออใจมาขึ้นเป็นกองว่าเออเราคงไม่เป็นมะเร็งแล้วนะอะไรทำนองนั้นเสร็จแล้วเราก็ถามบอกว่าเอ๊ะแล้วตกลงแล้วเนี่ยที่มันเลือดมันออกทางกระเพาะปัสสาวะนี่มันมาจากไหนล่ะถ้าอย่างนั้นมันต้องมีสาเหตุนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คราวนี้คุณหมอก็ คุณหมอก็บอกว่าอืม นั่นสิมันก็ไม่น่าจะเป็นนิ่วอันนี้นะเพราะว่ามันก็เป็นได้อะแต่ว่ามีโอกาสน้อยมากนะฮะ นิ่วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะแบบว่าเอ่อมันไม่ใช่กับปัสสาวะออกมาแล้วเห็นเป็นเลือดสดๆแบบนี้มันควรจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าภาษาแพทย์เขาเรียกว่า microscopic นะคะหมายถึงว่าต้องส่องดูด้วยกล้องหมายถึงเอาปัสสาวะไปตรวจแล้วส่องดูด้วยกล้องถึงจะเห็นเม็ดเลือดแดง
อืม ค่ะ
แต่มองด้วยตาตาเปล่าเนี่ยไม่ควรจะเห็นใช่ไหมคะแต่นี่มันเห็นสดๆเลยเงี้ยแบบสงสัยว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าหมอก็เลยบอกเอาอย่างงี้เอานัดอีกสองวันนัดมาส่องกล้อง ส่องกล้องตรวจดูกระเพาะปัสสาวะเข้าไปตรวจดูในภายในกระเพาะปัสสาวะให้มันเห็นจะๆเลยล่ะเพราะเขาบอกว่าถึงทำ ซี ที สแกนแล้วไม่เจอเนื้องอกไม่เจออะไรก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เป็นมะเร็งมันอาจจะเพิ่งเริ่มเป็น
อ้าว
คือมันอาจจะยังไม่เห็นเป็นก้อนแต่ว่ามันอาจจะเริ่มเป็นอาจจะแค่มีรอยถลอกถลกอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ซึ่งมีเลือดออกหรือว่ามีแผลเผลออะไรใช่ไหมคะก็เลยบอกว่างั้นส่องกล้องไอ้เราก็สงสัยเอ๊ะทำไมตอนแรกไม่ส่องกล้องตั้งแต่แรก
อืม
แต่เขาบอกว่าเออการทำ ซี ที สแกนนี่มันดีตรงที่ว่า มันเห็นหมดเนี่ยทั้งไตทั้ง ต่อมลูกหมากทั้งอะไรหมดทุกอันไงฮะแต่ถ้าส่องกล้องมันก็จะเห็นแค่ต่อมลูกหมากกับกระเพาะปัสสาวะเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เลยอ่ะนัดส่องกล้องดมยาสลบเธออีกดมยาสลบเธอเธอก็ส่องกล้องออกมาเสร็จหมอก็บอกว่าไม่มีอะไรอีกกระเพาะปัสสาวะปกติต่อมลูกหมากก็ดีเม็ดโตไม่โตด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยเอ๊ะแล้วทำไมกระเพาะปัสสาวะมันออกมาได้ยังไงเกิดจากนิ่วเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออคุณหมอบอกอืมมันก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าเกิดจากนิ่วเม็ดนั้นนะที่อยู่ในไตอ่ะเราบอกเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะนับแต่แบบนี้เป็นต้นไปเราก็คงจะต้องออกกำลังกายไม่ได้แล้วนะเพราะว่าออกกำลังกายทีไรมันก็จะมีเลือดออกมาคุณหมอก็บอกว่า
อืม อืม
เอ่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็ออกกำลังกายแล้วก็เห็นบอกว่ากินน้ำเข้าไปมากๆมันก็หายสบายดี
อืม
นะคะก็กินยาบำรุงเลือดอะไรบ้างก็แล้วกันในทำนองนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็เลยไม่ค่อยสบายใจนะเพราะคือแฟนเขาก็มีความรู้สึกว่าเออเขาจะไปออกกำลังกายเขาก็ไม่กล้าแล้วล่ะพอออกทีไรเดี๋ยวมันก็ฉี่ออกมาเป็นเลือดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยโทรไปปรึกษากับเพื่อนๆเพื่อนๆที่เป็นหมอเอ็กซเรย์อะไรเหมือนกันนะว่าเคยเจอบ้างไหมเนี่ยที่คนที่ออกกำลังกายแล้วก็มีเลือดออกทางกระเพาะปัสสาวะก็ก็เพื่อนก็ตอบบอกว่าที่เขาทำตรวจเอ็กซเรย์อยู่มา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วเขาก็บอกเขาเจอบ่อยนะในเด็กหนุ่มๆคืออย่างพวกเด็กที่ไปเรียนรอดอไงคุณเล็ก
อา อืม ค่ะ
เวลาไปเรียนรอดอมันฝึกหนักนะ
ค่ะ
นะฝึกชีวิตพื้นเป็นร้อยต้องวิ่งนู่นวิ่งนี่อะไรข้ามโหมข้ามห้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ปรากฏว่าเขาบอกเขาเจอบ่อยนะเด็กเนี่ยพอพอไปฝึกรอดออาทิตย์ไหนไปฝึกรอดอกลับมาเนี่ยฉี่เป็นเลือดเลยเขาเคยเจอแล้วพอตรวจแล้วก็ไม่เจออะไรไม่เจออะไรก็หายไปเองอะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นเราเขาก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกังวลเขาไม่มีอะไรหรอกคงจะเกิดจากนี้มากมากกว่าก็ขอให้ลดการเอ็กซ์ไซส์ลงหน่อยหมายถึงว่าแทนที่จะออกกำลังกายหักโหมก็ออกเข้ามาน้อยๆหรืออาจจะเปลี่ยนจากการออกกำลังกายไปเป็นออกกำลังกายเบาๆอย่างเช่นว่ายน้ำหรืออะไรอย่างนั้นอาจจะดีกว่าเพราะว่าแฟนนี่เขาจะออกกำลังกายแบบค่อนข้างหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม อืม
ทีนี้พอมีนิ่วในไตเม็ดเล็กขนาดนี้เราก็เลยบอกบอกหมอบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราจะเอานิ่วนี้ออกดีไหม
อืม
เพราะว่าถ้ามีเป็นไปได้มาเป็นไปได้ว่าเวลาเราออกกำลังกายไอ้นิ่วในไตนี่มันจะกระเด้งไปเด้งมานึกออกไหมเพราะว่าออกกำลังกายกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยไอ้นิ่วที่อยู่ในไตเนี่ยมันก็อาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเพราะนั้นมันเป็นโพรงไตนี่ตรงนั้นมันเป็นโพรงนิ่วมันอยู่ในโพรงโพรงที่กระเปาะที่มันกำลังจะลงมาที่ท่อแต่มันลงมาที่ท่อไม่ได้เพราะมันใหญ่เกิน
อืม อืม
มันห้ามิลอย่าลืมว่าท่อปัสสาวะนี่มันเล็กประมาณสองมิลสามมิลเท่านั้นเองอันนี้เม็ดมันประมาณห้ามิลมันลงมาไม่ได้ก็อาจจะเป็นได้ว่ามันกระโดดไปกระโดดมาแล้วมันก็ไปกระแทกทำให้เกิด
อืม
ถลอกปอกเปิกแล้วก็ทำให้มีเลือดออกมาได้หรือเปล่าตอนช่วงที่ออกกำลังอะไรเงี้ยนะคะถ้างั้นเราก็ควรจะเอานิ่วออกนี่เอานิ่วออกนี่ถ้าอาจจะผ่าออกอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตใช่ไหมคะในสมัยนี้หมอเขาเก่งมากเลยเขาก็มีวิธีอันนึงเขาเรียกว่า lithotripsy lithotripsy หรือแปลว่าการระเบิดนิ่ว
อืม
ใช้เวลาแค่ประมาณสองชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยคือคนไข้ก็ลงไปนอนอยู่ในเบ่ออันหนึ่งซึ่งมันมีน้ำอยู่เพราะว่า
ค่ะ
เขาจะใช้ เอ่อเอ่อเขาจะใช้ยิงยิงเอายิงยิงไม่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 ใช่เลเซอร์นะคะมันเป็นมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าคลื่นเสียงอะค่ะคลื่นเสียงอะผ่านมันจะผ่านไปตามน้ำเรานอนฝังตัวอยู่ในเบาะที่มีมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะอันนี้มันเขาก็จะยิงเขาก็จะเล็งก่อนเล็งโดยใช้อุลตราซาวด์เล็งว่านิ่วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วเขาก็จะยิงปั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 งเนี่ยปังปังเงี้ยก็ไปนั่งฟังยิงปืนเนี่ยนะคะตลอดสักชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยก็ นิ่วอันนั้นก็จะสลายกลายเป็นผงมาเลย
อืม
แล้วก็จะหลุดออกมาในท่อปัสสาวะแล้วลงมาในกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ฉี่ออกมา หมดเลยก็หายไปเราก็เลยบอกเอ๊ะถ้าในกรณีแบบนี้เอาระเบิดนิ่วได้ไหมอะไรเงี้ยเขาจะได้ออกกำลังกายได้อะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกไม่คุ้มเพราะว่าการระเบิดนิ่วมันก็มีค่าใช้จ่ายสูงนะแต่ว่านิ่วของคุณอ่ะมันยังเล็กอยู่เลยที่สำคัญคือเขากลัวว่าถ้ามันเล็กไปเนี่ย
อืม
เวลายิงเนี่ยมันยิงพลาด
อืม
มันยิงไม่ถูกนิ่ว เดี๋ยวมันจะยิงไปถูกที่อื่น
ค่ะ
เขาบอกต้องให้เม็ดโตแบบประมาณเกินหนึ่งเซนซะก่อนก็ถึงจะระเบิดให้ อ่ะก็เลยต้องกลับบ้านมาทำไม่ได้เพราะหมอบอกว่ามันยังเล็กไปเพราะนั้นสำหรับคนที่ท่านผู้ฟังทางบ้านที่ใครก็ตามที่มีนิ่วเน่าอะไรอยู่ในไตแล้วคิดจะไประเบิดนิ่วเนี่ย
อืม
ถ้าหากไปเจอหมอคนไหนบอกเออถ้ายังไม่มีนิ่วเล็กๆแล้วหมอก็แนะนำว่าให้ระเบิดหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ก็เออ คิดสักคิดสักเล็กน้อยก่อนนะคะว่าเราจะขี่ขี่ช้างจับตั๊กแตนหรือเปล่าหมายความว่าเราจะเอ่อเสียเงินเสียทองเอ่อเพื่อจะระเบิดนิ่วเสร็จแล้วก็อาจจะยิงไม่ถูก เพราะว่าเม็ดมันเล็กเกินไปยิ่งเม็ดเล็กเท่าไหร่ก็ยิ่งยิงไม่ถูกและเม็ดเล็กๆเนี่ยบางทีมันหลุดไปเองได้บางที
อืม
นะคะ อืม
ก็ถ้าเมื่อเมื่อสักครู่นี้สรุปว่าก็คือวิธีการรักษาที่ที่เอ่อแฟนของคุณหมอเองใช้เนี่ยก็คือวิธีการยิง
คือคือคือเราอยากจะยิงเอาออกซะเพราะว่าเพราะเราหาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมออกกำลังกายทุกครั้งแล้วจะมีฉี่เป็นเลือดออกมาซึ่งคุณหมอบอกว่าหลังจากตรวจอะไรทุกอย่างแล้วมันไม่เจอเลยเลยไม่เจอเลยเลยก็น่าจะเป็นเม็ดนิ่วเม็ดนี้เอ๊ะถ้าเป็นเม็ดนิ่วเม็ดนี้ทำไมเราไม่ขจัดมันออกมาล่ะ
อืม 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 อืม
ก็อาจจะใช้ขจัดโดยวิธียิงแต่คุณหมอก็บอกยังยิงไม่ได้ไงเพราะว่ามันมีเม็ดเล็กเกินไปเขากลัวยิงพลาด
อืม อืม แล้วแล้วยังไงต่อคะเนี่ย
ก็ตอนนี้เขาก็เลยแนะนำว่าไม่เป็นไรตอนนี้เราบอกเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องออกกำลังสิคุณหมอบอกก็ออกได้แต่อย่าหักโหมมากหมายถึงว่าออกกำลังแล้วให้ทานน้ำเยอะๆเพราะสำหรับบางคนน่ะเป็นได้ไงที่แบบเราเมื่อกี้ที่พูดไปว่าเด็กไปฝึกรอดอกลับมาก็ฉี่เป็นเลือดอะไรประมาณนี้มีหลายคนแต่ว่าที่สำคัญก็คือเอ่อไม่ใช่ว่าพอลูกของตัวเองเนี่ยไปฉี่เป็นเลือดแล้วก็จะบอกอ๋อไม่เป็นไรมันฝึกหนักออกกำลังกายหนักเพราะบางทีมันอาจจะมีโรคอะไรบางอย่างซึ่งซึ่งหลบซ่อนอยู่ได้นะคะเช่นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะหรือว่ามีการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะแต่พวกนั้นเขาจะมีอาการนะคะเช่นอาจจะมีฉี่แล้วปวดแสบปวดร้อนฉี่แล้วก็ฉี่ฉี่ขัดขัดอะไรแบบนี้แต่ของแฟนนี่ไม่มีอาการเลยนะคะอาจจะมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็อาจจะทำให้ฉี่เป็นเลือดได้เหมือนกันแต่พอดีแฟนเนี่ยแฟนเนี่ยเขาไม่มีอาการของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเลยคือไม่มีอาการแสบขัดเวลาปัสสาวะหรืออาการแบบว่าฉี่ฉี่หยุดหยุดอะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่มีของเขาเนี่ยปกติธรรมดาทุกอย่างเพียงแต่ว่าหลังออกกำลังกายจะปัสสาวะออกมาเป็นเลือด
อืม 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 แสดงว่ามันก็ยังอยู่ในร่างกายอย่างนั้น
ใช่ก็ก็คงจะต้องเอ่อตอนนี้เขาก็แบบจะต้องออกกำลังกายน้อยลงแต่ว่าไปออกกำลังกายโดยวิธีอื่นที่ไม่หักโหมเช่นอาจจะว่ายน้ำแทน
อื ม
เพราะจริงๆแล้วเธอก็อายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าโอกาสที่มันจะโตขึ้นก็มี
นิ่วเหรอคะนี่สิอันนี้คือสาเหตุของอ่าต้องต้องดูกันว่านิ่วเนี่ยในเมืองไทยนี่เราก็เราก็เจอเยอะนะ
อืม
ยิ่งที่คนสมัยก่อนนี่จำได้ว่าคุณคุณคุณย่าของหมอหนุ่ยเองเนี่ยก็เสียชีวิตเพราะโรคนิ่วแต่นั้นนั่นมันมันนานมากแล้วตั้งแต่หมอหนุ่ยยังอายุ ห้าหก ขวบเลยนะ
อืม
ต้องประมาณห้าสิบกว่าปีก่อนสมัยก่อนคงไม่มีวิธี รักษานิ่วดีๆนะคุณย่าแล้วก็เป็นคุณย่าก็เป็นคนจีนโบราณที่ประเภทว่าเวลาเป็นอะไรแล้วไม่ค่อยบอกปวดก็ทนปวดไม่ค่อยไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะจะฉี่เป็นเลือดฉี่เป็นอะไรฉันก็ไม่สนใจตราบใดยังมีชีวิตอยู่ฉันก็ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กลายเป็นว่าในที่สุดคุณย่านี่ก็ป่วยด้วยโรคไตวายเพราะเนื่องจากปล่อยให้นิ่วเนี่ยไปอุดตันจนแบบ นิ่วจนจนไตนี่มันบวมหมดเลยพอไตบวมบวมแล้วเพราะว่านิ่วไปอุดตันทางเดินปัสสาวะก็เลยทำให้ไตบวมคุณย่าก็เสียชีวิตด้วยเรื่องได้เรื่องไตวายนะคะก็เราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณย่าถึงเป็นโรคไตอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้าวสมัยโบราณเนี่ยเขาเขาใช้น้ำก๊อก
อืม
ต้มทานกันเนี่ย
ใช่
สมัยก่อนมีเมื่อไหร่อะห้าสิบกว่าปีก่อนนะมีน้ำโพลาริสมีน้ำอะไรอะไร
อืม
น้ำออส reverse osmosis อูอะไรต่อมีน้ำกรองน้ำกรองอะไรไม่มีใช่ไหมฮะแล้วเราก็กินน้ำประปานี่น้ำประปาสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
น้ำสมัยก่อนนี่ดูสิแล้วต้มน้ำทีตะกอนตะกันนี่เต็ม
อืม
หม้อไปหมดเลยเห็นไหมคะแล้วมันเรากินมาทุกวันทุกวันวันละกี่ลิตรอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในไตเนี่ยแล้วมันจะไม่กลายไปเป็น stone หรือว่านิ่วในไตได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันนิ่วอีกอย่างหนึ่งก็คือการดื่มน้ำที่ที่ถูกต้องคือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ดื่มน้ำกรองนะคะพอดีที่พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะตอนช่วงที่น้ำท่วมเนี่ย
อืม
เราหาน้ำขวดน้ำทานกันลำบากใช่ไหมคะ
อืมใช่
เราก็เลยเออที่บ้านไม่มีน้ำกรองทำไงดีจะต้องเอาน้ำน้ำประปามาต้มโอ้โหเจอน้ำประปาต้มเราก็กลัวมากเลยนี่ฉันจะเป็นนิ่วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราก็ลืมมันนี่นี่ซื้อน้ำกรองแล้วค่ะนี่ซื้อคือหลังจากที่เจอน้ำท่วมเราถึงซื้อน้ำกรองเพราะว่า
อืม
ในกรณีที่เราหาน้ำหาน้ำดื่มแบบที่น้ำขวดที่เขาผ่านการกรองมาแล้วไม่ได้อะไรแบบนี้เราจะได้เราจะได้เอาน้ำประปาที่ที่ผ่านการกรองเนี่ยมาต้มกินได้ใช่ไหมคะ
อืม อืมค่ะ
ถึงแบบมันอันตรายเหมือนกันนะคะไอ้ลูกเรื่องเรื่องนิ่วเนี่ยเพราะว่าคนเราถ้าเกิดเป็นอะไรที่ตายแล้วเนี่ย
อืม
เออมันเสียชีวิตได้อะนะคะ
อืมค่ะ
ต้องระวังนิดนึง
พูดถึงน้ำก่อนย้อนไปยี่สิบสามสิบปีเราไม่คาดคิดว่าเราจะต้องซื้อน้ำ
อืม
ดื่มถูกไหมคะเพราะว่าเข้าใจว่าน้ำมีอยู่ตลอดเวลา
ใช่ น้ำประปา
อืม
น้ำในแม่น้ำลำคลอง
นะคะ ระยะเวลาผ่านไป
น้ำ อืม
อืม ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายมลภาวะ
อืม
มันก็ทำให้มีผลกับร่างกายน้ำดื่มก็ออกมาขายแล้วก็เป็นที่นิยมกันแต่ว่ายังไงก็ตามทีก็ต้อง
อืม
ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าน้ำดื่มแต่ละขวดที่ซื้อใช่ว่าจะมีคุณภาพ
อืม
เท่าเทียมกันทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้คุณเล็กเวลาจะซื้อน้ำดื่มทานเนี่ยคุณเล็กสังเกตนิดนึงข้างขวดเขาจะเขียนว่ามันผ่าน
อืม
ผ่านวิธีฆ่าเชื้อหรือผ่านวิธีอะไรอ่ะเอาขวดที่คุณเล็กกำลังถือขึ้นมาหน่อยเขาเขียนว่าอะไรไม่ต้องบอกยี่ห้อ
อ่า เออ
เขาเขียนว่าอะไรคะผ่านการผ่านผ่านกรรมวิธียังไงบ้างคะ
ตายตายมองไม่เห็น
อ่าเอามาให้หมอไหมเอามาหน่อยไหม
<laughs> ตัวเล็กมาก
เอามาให้หมอหนุ่ยมาใส่แว่นเปล่านะเนี่ย
หรือว่า รู้แต่ว่ามีอย.
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
อืม
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่สี่วิธีในการที่จะทำน้ำดื่มออกมาเนี่ย
อือฮึ
นะคะไอ้วิธีแรกก็คือการกรองธรรมดานี่แหละก็คือใช้เครื่องกรอง
อืม
ใช่ไหมกรองเอาไอ้พวกแร่ธาตุหรือสารอะไรบางอย่างซึ่งเอ่อซึ่งเราไม่ต้องซึ่งร่างกายเราไม่ต้องการอ่ะ
อือฮึ
ออกไป
ค่ะ
ใช่ไหมคะของที่มันตกตะกอนเช่นยูริก
ค่ะ
uric acid ที่มันจะกลายเป็นนิ่วได้แคลเซียมอะไรบางอย่างซึ่งมันจะแบบก็กรองเอาสิ่งสกปรกเอาอะไรอะไรต่อมีอะไรเนี่ยออกไป
อืม
นะคะก็เลยเป็นการกรองธรรมดา
ค่ะ
ขั้นตอนที่สองนี่ก็คือเอ่อ reverse osmosis
อือฮึ
ที่เราเคยได้ยิน อาร์ โอ อาร์ โอ อ่ะน้ำอาร์
อ่าอ่า
โออาร์ โอ อะไรเนี่ยนะที่เขาพูดกันเนี่ยนะคะบางทีตามคอนโดต่างๆเขาจะมีน้ำ
อ่า
อาร์ โอ เอาขวดลงมารับ อาร์ โอ คือถ้าเป็น อาร์ โอ นี่นะเขาบอกว่ามันจะเหมือนน้ำกลั่นเลยอ่ะ
อ่าเห็นละ
คือเห็นเนี่ย
ผ่านกรรมวิธีกลั่น
กลั่นอ่ะ reverse osmosis หรือเปล่าคะ
อืม
นะประมาณถ้าเป็นกลั่นเนี่ยก็คงจะเป็นแบบ reverse osmosis หมายถึงว่ามันจะกรองเอาทุกอย่างออกหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุต่างๆอะไรอย่างมาซึ่งบางคนเนี่ยเขาบอกไม่ชอบเพราะบอกว่าน้ำ
อืม
อาร์ โอ นี่กินเข้าไปแล้ว ไม่มีรสไม่มีชาติไม่อร่อย
น้ำทำไมจะต้องมีรสชาติและน้ำมีรสชาตินี่
ก็นั่นน่ะสิคือคือหมอหนุ่ยหมอหนุ่ยชินไงชินกับการที่กินน้ำ
อืม
ที่ไม่มีรสชาติอะนะแต่แต่แต่ว่ายังมีคนอีกอีกจำนวนหนึ่งที่เขาชอบทานน้ำแร่
อืม อ๋อ
เพราะเขาบอกน้ำแร่ทานแล้วอร่อยกว่าซึ่งหมอหนุ่ยก็พยายามจะทานเหมือนกันว่ามันอร่อยตรงไหนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าน้ำแร่เนี่ยมันอาจจะมีพวก สารแร่ธาตุอะไรบางอย่างซึ่งซึ่งซึ่งร่างกายเรา เรารับได้
อืม
อาจจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกถ้าน้ำที่มันผ่าน reverse osmosis เนี่ยมันจะหมดไง
อืม
มันหมดมันหมดเกลี้ยงเลยมันไม่เหลือมันก็เหมือนกับน้ำไม่มีอะไรเลยอ่ะมันเหมือนกับน้ำกลั่นอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่มีรสชาติมันไม่อร่อย
อืม
นะอันนี้คือกรรมวิธีที่สองนะคะ
อืม
กรรมวิธีที่สามก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคสิอันนั้นเมื่อกี้นี้มันกรองอย่างเดียวใช่ไหมกรองเอาสารอันแรกก็คือกรองกรองเอาพื้นฐานออกออกก่อนละอันที่สอง
อืม
reverse นี่เหมือนกับกรองหมดทุกอย่างเลยไม่ให้เหลืออะไรไม่ให้เหลือซากเลยนะคะ
อืม
ทีนี้วิธีสองวิธีสองวิธีหลังก็จะเป็นวิธี ฆ่าเชื้อโรค มันจะต้องมีใช่ไหมเชื้อโรคทั้งไวรัสทั้งแบคทีเรียทั้งพยงพยาธินอนเนินอะไรตัวสิบขา สิบขา กรรมวิธีที่สามก็คือการใช้ อะไรอุลตราไวเลต ผ่านอุลตราไวเลต
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะมันจะมีเขียนไว้ข้างขวดแล้วว่าบางคนก็บอกผ่านการกรองและอุลตราไวเลตบางคนก็บอกว่าผ่าน
อืม
reverse osmosis และอุลตราไวเลตอะไรแบบนี้เขาจะมีเขียน
อืม อืม
ทีนี้เขาก็จะผ่านอุลตราไวเลตมาอุลตราไวเลตนี่ก็ กรรมวิธีละเอียดละเอียดอะไรหมอหน่วยไม่รู้หรอกนะแต่รู้แต่ว่าถ้าผ่านขั้นตอนนี้ทำตาม
อืม
step ของเขาแล้วมันก็จะฆ่าเชื้อโรคไปได้ซะเยอะเลย
อืม
นะคะ ส่วนขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การ ใส่โอโซน
อืม
เขาเรียกว่า ozonize การใส่โอโซนเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้น้ำเนี่ยสะอาดมากขึ้นปลอดปลอดจากเชื้อมากขึ้น ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะซื้อน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ย สังเกตอ่านดูข้างขวดนิดนึงนะคะถ้าเป็นขวดเล็กอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตัวหนังสือมันจะเล็ก
อืม
ลองดูขวดใหญ่เขาดูนะขวดลิตรนะนะคะขวดลิตรกว่าๆอะไรเงี้ยลองดูซิว่าเขาผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง
อืม
นะอย่างน้อยก็เราจะได้รู้ว่าโอเคเขากรองมาเปล่าเขาฆ่าเชื้อโรคมาหรือเปล่า
อืม
มีน้ำดื่มอยู่ยี่ห้อนึงซึ่งหมอใช้ประจำอยู่ไม่บอกนะคะมีทั้งสี่ขั้นตอนเลย
อืมค่ะ
มีอยู่ยี่ห้อเดียวเองอะในประเทศไทยอ่ะที่ที่ผ่านหมดทั้งสี่ขั้นตอนเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วราคาก็ไม่ได้ว่าแพงมากด้วย
อืม
นะคะแต่ยี่ห้อที่ดังๆโฆษณาตาม
ค่ะ
ทีวีโฆษณามากๆเนี่ยไปดูสิคะผ่านแค่สองขั้นตอนนั่นแหละ
อืม
อย่างมากก็กรองกับ ozonize หรือ
อืม
reverse osmosis กับ ultraviolet อะไรแบบเนี้ยแต่มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งครบทั้งสี่ขั้นตอนเลยลองไปหาดูเองนะคะ
อืม อืม ใครที่บอกว่าดื่มน้ำแล้วไม่อร่อยเนี่ยนะคะจริงๆเมื่อตอนเล็กๆเรียนวิชาสุขศึกษาบอกว่าน้ำดื่มบริสุทธิ์ต้องไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส
อืม
ถึงจะเป็นน้ำบริสุทธิ์
ใช่ ใช่ใช่
ถ้ามันมีสีมีกลิ่นมีรส มันก็ไม่ใช่ละ
มันก็ไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์แต่ทีนี้เดี๋ยวนี้คนเขาบอกว่า
อืม
เขามีน้ำแร่ไง เดี๋ยวนี้เขามีน้ำแร่แล้วก็แพงมากเลยนะขวดนึงเขาบอกว่ากินแล้วมันอาจจะมีประโยชน์ทำให้อะไรซึ่งมันก็ยังไม่ได้เป็นที่พิสูจน์นะแน่ชัดนะ
น้ำแร่บางทีถ้า อืม
กินเขาบอกว่าเอาทานแล้วจะได้มีร่างกายจะได้ได้แร่ธาตุไงแต่เราเรามาคิดดูซิสมมติเรากินอาหารอะไรที่มันมีแร่ธาตุเราก็ได้เข้าไปอยู่ดีแหละถ้าไม่กันในชีวิตนี้เรากินแต่น้ำอย่างเดียวไม่ได้กินอาหารนั่นแหละ
อืม อืมใช่
จริงไหมคะแล้วเราจะไม่นั่งซื้อทำไมกันน้ำขวดแพงๆอันนี้พูดไปเดี๋ยวถูกเดี๋ยวถูกทุบหัวนะคะ
ค่ะ